ฮัลโหลสวัสดีครับพบกับรายการ GKH channel เกมเมอร์ไทยวันนี้เราผมจะ10อันดับของไททันนะครับวันนี้เอาละจะรออยู่อะไรเราก็ไป อันดับ10นั่นก็คือ อะไรไททานิกไททัน ใช่ เป็นไททันที่สูงกว่าไททัน60 เมตรดูสิมันมีอะไรบ้างเหมือนกับมนุษย์เลย ผู้ที่แปลงร่างก็คือพ่อของคิสทอเรีย ต่อไปไททัน ขนาดมหึมาหรือไททัน60 เมตร เป็นไททันที่ทำลายกำแพงเคชิกาชิน่า ในตอนที่1ตอนแรกสุดแล้วก็5 ปีหรือว่า3 5 ปีก็ไปทำลายวอลมาเรียหรือเปล่า ว่าวอลรถ ผู้ที่แปลงร่างคือเบลทูส อันดับที่8ไททันแห่งสัตว์ ใช่ปะไม่รู้สิ เป็นไททัน ที่ ว่าจะไงดี ไม่รู้สิ ให้คุณไปดูแล้วกันหน้ากับของโคกเนี่ยนี่คิดทอเรียหรือว่าคิสตานั่นเองผู้ที่แปลงร่างคือยูมินนั่นเอง เอาละครับ อันดับที่7ก็คือ Invisible Titan เป็นไททันที่มี ฟิง โอเคครับ แล้วก็กำลังต่อสู้กับ ไททันวันตุมบึก แล้วผู้ที่แปลงร่างคือ อะไรเฟด้าพี่ของคิทอเรีย อันดับที่6 Heavy Titan เป็นไททันที่ตัวใหญ่มากที่สู้กับ นี่ Invisible Titan Heavy Titan เป็นไททัน ที่ต้องการพลังอย่างหนึ่ง แล้วก็ฆ่า Invisible Titan แล้วกินเฟด้าพี่ของคิทอเรียไปพี่สาวอ่ะ ผู้ที่แปลงร่างก็คือคุณพ่อของเอเรนนั่นเอง อันดับที่5ไททัน เกาะนั่นเองเป็นไททันที่ ตอนปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่2ของ Attack on Titan และแล้วปรากฏตัวมาทั้งที่มนุษยชาติยังไม่พร้อมตัว ไปหาดูกันได้นะครับ นี่ โอ้ แล้วนี่ผู้ที่แปลงร่างคือไรเนอร์ บ้าวตัวสีน้ำตาล อันดับที่ 4 ไททัน เพศหญิงนั่นเองไททันอันนี้แหละ เป็นไททัน ที่ สามารถสร้างคริสตัลข้างคริสตัลในตัวของตัวเองได้ นี่เห็นไหมขนาดโอริโอเองยัง อันแทบยังไม่เข้าเป็นคริสตัลนะครับไม่ใช่น้ำแข็ง โอ้ก็รวยแน่เลย นี่เราเตะโอริโอจนเป็นขี้แตกเลยที่แปลงร่างก็คือแอนนี่เลออนฮาร์ด อันดับที่ 3พระเอกของเราเองจะพูดมันคำเพลงอะไรเล่ารายละเอียดเลยเป็นไททัน ที่ไททันเอเลนแปลงร่างไปนี่คือ The First King Titan อะไรเนี่ย ไปย้อนกลับไปดูอันดับที่ 7นี่ครับ เขาได้รับพลังมาจาก The First King Titan ใช่ เทวี่ไททันก็เหมือนกันขโมยพลังเขามา แล้วก็คุณพ่อเอเลนก็มอบพลังนี้ไปให้กับ เอเรนแล้วผู้ที่ครอบครองไททานิกThe First King Titan ก็คือเอเลนนั่นเอง นี่เห็นไหม พลังเท่ๆไอ้ซัดกับไททันเพชรหญิงมา มีร่างไฟนี่คือพลังของ The First King Titan ที่เอเลนใช้โดยไม่รู้ตัว ผู้ที่แปลงร่างคือเอเลนเยกเยกเยเกอร์ อันดับที่ 2ไททันริงหรือว่ามังกี้ไททันนั่นเอง เป็นไททัน ที่ตัวสูงกว่าไททันอื่นและแขนก็ยาว แล้วไม่รู้นะ ว่ามันควบคุมไททัน ได้หรือเปล่ารู้สึกจะควบคุมได้แหละตอนนั้นเอาไท ทันไปฆ่าใครสักคนนี่แหละเห็นไหม เราสามารถจัดการไททันเกาะได้อย่างง่ายดายแค่ซัดไปไม่กี่หมัดนั่นเอง ผู้ที่แปลงร่างก็ใครก็ไม่รู้อะถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะครับ อันดับที่ 1 The First King Titan เป็นไททันที่สร้างกำแพง 3 ขึ้นมาแล้วผู้ที่แปลงร่างยังไม่มี ข้อมูลมากเพียงพอ แต่ว่าเห็นผม ไปเปิดในอินเทอร์เน็ตบอกว่าเป็นราชา อะไรให้อย่างนี้แหละ แล้ว The First King Titan ก็ ลบความทรงจำของมนุษย์ทั้งหมด ยกเว้นพี่สาวของคริสเทเรียหรือว่าคริสตา นั่นเพราะว่า ลบความทรงจำของเฟรด้าไม่มีผล แล้วก็เฟรด้าได้พลังของ The First King Titan ที่เป็น Invisible Titan แล้วจากนั้นก็คุณพ่อของเอเลนก็ไปต่อสู้กับพี่ของคริสทอเรียหรือว่าคริสซ่านั่นคริสซ่า แล้วคุณพ่อเอเลนก็ได้ชนะและขโมยพลังนั้นไป แล้วจากหลายปีมาก็หรือเปล่าไม่รู้อะให้พลังกับเอเลน ตอนนี้คนเขาก็ The First King Titan ก็คือเอเลนเยเกอร์คนที่3นั่นเองเฮ้ยคนที่4คนที่3ก็ไม่รู้ครับ และก่อนนะครับ วันนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ชอบมากๆกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อโอเคไหมเย่